สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เบิร์ดสุภูสุคนมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องกับช่องฝันยังไม่เป็นจริงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ แกงอ่อมพี่น้อง อ่อมหมู แม่บ้านเพิ่นจัดให้พี่น้องมื้อนี้ แกงอ่อมหมูอย่างเดียวนี่ใส่ไอ้เห็ดขอนแล้วก็ใส่มะเขือ อย่างเดียวเลยพี่น้องนี่นี่ผักกับก็มีแต่ลำคาเลยพี่น้องมามาแซ่บๆกันนี่นี่นี่ ข้าวเหนียวเก่า มองเก่ามองเดิมพี่น้องเอ้ยกินคนเดียวคือเก่านี่ ที่เก่าที่เดิมเอามาแซ่บๆกันอะไรยายหางหิว อืม อืม ขอดคาเว้ย ออมใส่มะเขือพี่น้อง เห็ดขอน อืม ลำคา กินง่ายๆพี่น้อง กินเพื่ออยู่ เห็ดขอน อืม ยุงก็หลายหลาย สดอ่ะ อืม ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อ พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ บ่าวฟันหน่อยเด้อพี่น้อง กินมองเก่ามองเดิมเนี่ย ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดกินดอกพี่น้อง บ่ค่อยได้เฮ็ดให้เบิ่งช่วงนี้ กับข้าวกับน้ำก็ได้ มาพวก
เอาเลย
ข้ามกัน
ทำไมสีมันทะลวงลำไส้อย่างวะ
เออก็ว่าอยู่
ต้องบอกทะลวงลำไส้เลย
เพิ่งจะหาย
ประตูห้องนี้น่ากลัวจังเลย
ลำคาญในห้องมักเนาะ แซ่บ เมียเสื่องเครื่องบินพี่น้อง สุดยอดป่ะ เครื่องบินมา อืมพวกขา ขาเหลือง ขาเหลืองมันมัน จับน้ำนวลนัวพี่น้อง เสียงอาจจะดังหน่อยเด้อพี่น้อง อยู่ข้างห้อง ก็เนาะ จากเขาเฮ็ดหยัง โอ้แซ่บเนาะมัน
แนวกินโอ้
มันเป็นมันเลย จำนำเป๊ะ
มาให้หมดเลย
ครับ
เอ๊ะต่อไป
โอเค
เอาเลยเอาเลยก็นี่กัน ได้กินของน้ำกันไปเลยออกเที่ยง หมูคักอยู่ข้าวเหนียว
มาจากกินข้าว
เหนียวทำเองเลย
สุดหน่อย
ทำอะไรแหกหมานจัดไปแซ่บบ่ ม่วนโอ้ยเดี๋ยวคุณตัวเลยเนาะ
จับอยู่จับอยู่
เราที่ไหน ครับ ผักอยู่
หลายคนพี่น้อง อยู่คนละแจคนละมุมพี่น้องเอ้ย
แซ่บได้พี่น้องเลย
คนละมุมเลย
นี่ผู้บ่าวลาวสาวไทย ซึ่งมีหลายคนบอกว่า
กินมุมไผ่มุมมันพี่น้องเอ้ย
ผู้บ่าวลาวมามักสาวไทยมาสั่น เสียดายเด้เสียดาย ผู้สาวไทยที่มาใช้ชีวิตอยู่นำบ่าวโบกว่าซั่น บ่าวโบก็จะบอกว่าทั้งชีวิตนี้บ่าวโบก็จะใช้ชีวิตอยู่กับเขา เงียบ <laughs> เงียบอีกพี่น้องเลย ครับ ปกติแล้ว เหรอ
แซ่บหลายกินบ่ปากบ่ติงพี่น้องเอ้ย อืม
เนื้อสดๆ มีหลายคนถามมันว่า สาวพลอยคนไทยเนี่ยคือต้องมามักคนลาว เนาะ ถามก่อน ความฮักมีแน่นอนพี่น้องเลยเขาไผออกไป เพราะว่าพรมแดนจังไดก็คือว่า คนคือกันพี่น้องมนุษย์คือกันมีความรักคือกันก็คือว่าบ่แบ่งแยกพี่น้องเนาะความฮักมีพรมแดน ไม่เขา
โอ้เบิดเลยพี่น้อง
อืม
แซ่บหลาย อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้อง อำลาพระจาก <coughs> ช่วยถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด
น้ำตาเลย
Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง
อืม
สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเอา
เป่าก่อน โอ้ย นัวบ่
คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
นัวอยู่
ผัดปลาแดกหน่อย
สบายดี